กรรมชั่วใดๆที่ใครได้ก่อ กรรมชั่วใดๆที่ใครได้ทำ มิมีใครมองเห็น แต่ข้านั้นรับรู้ฮ่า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 สวัสดีครับ ท่านผู้ฟัง ผม YouTube ช่องนักบุญเล่าตำนาน จะเอาตำนาน ลี้ลับตำนานอาถรรพ์ เรื่องราวที่ไม่มีคนรู้ มาถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันครับผม ครับ วันนี้ผมจะเอาเรื่องราวภาคต่อ ของมหานรก ทั้ง8ขุมนรก มาถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันครับ เอาเป็นว่า ผมจะถ่ายทอด ก็ต้อง สวดคาถา เพื่อป้องกันภัยเพราะว่าการที่เอาเรื่องราว ที่เบื้องบนไม่ให้มาเปิดเผย มาเล่าให้ฟัง ก็ อาจจะเกิด อันตรายใดๆกับผมได้ครับ ยะนะมะสะไนยนาวุธัง ขอให้ในตาแห่งท่านพญายม จงเปิด และช่วยปกปักรักษาข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุ มหานรกขุมที่8อเวจีมหานรก ในตำรา มหายานของทิเบตบันทึกไว้ว่า มหานรกขุมนี้ เป็นมหานรกที่ สูงสุดของมหานรกทั้งหลาย เพราะว่า ผู้ที่มาอุบัติเป็นสัตว์นรกในขุมนี้ จะติดอยู่ ที่ขุมนรก หนึ่งกันนั่นเอง มหานรกขุมนี้ นายนิรบาลผู้ลงทัน จะนำตัวเหล่าสัตว์นรกทั้งหลาย ที่เป็นสัตว์นรก ในขุมอเวจีมหานรก มาขังไว้ในห้องหกเหลี่ยม ที่มีแผ่นเหล็ก ร้อนแดงเป็นไฟ สัตว์นรกทั้งหลาย จะร้องครวญคราง และ ทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก เพราะความร้อนจากแผ่นเหล็ก ที่แผดเผาร่างกาย เหล่า นาย นิรบาลทั้งหลาย จะนำตัวสัตว์นรก มาตึง ไว้กับแผ่นเหล็ก และ ให้ ตัวสัตว์นรก รู้สึกร้อนและทรมาน เป็นอย่างมาก สุดท้าย เหล่าหอก เหล็กแดงร้อน ขนาดใหญ่ จะพุ่งออกมาจากผนังเหล็กทั้งหลาย พุ่งเข้าใส่ ร่างของสัตว์นรก ให้ได้ทุกข์ทรมานด้วยความร้อน จะเป็นก็ไม่เป็น จะตายก็ไม่ตาย ทนทุกข์ทรมาน อยู่หนึ่งกัน นายนิรบาลทั้งหลาย จะลากเหล่าสัตว์นรก ไปกับ แผ่นเหล็ก แดงร้อน ลุกเป็นไฟ เพื่อให้ เหล่าสัตว์นรกทั้งหลาย ได้รับความทรมานเป็นอย่างมาก ก่อนจะนำ สัตว์นรกเหล่านั้น ไปไว้ในห้องหกเหลี่ยม เพื่อให้ หอก แหลมแดงร้อน พุ่งเข้าใส่ร่างของสัตว์นรก อย่างทุกข์ทรมาน เหล่านายนิรบาล จะมี ความไร้ปาณีเป็นอย่างมากกับสัตว์นรกเหล่านี้ นายนิรบาล จะพาตัวสัตว์นรก ที่อุบัติขึ้นมา แต่ละตน ไปตึงไว้ กับแผ่นเหล็ก เพื่อรอการลงทัณฑ์ บางตน สัตว์นรก ก็ถูกนายนิรบาล ใช้หอกแหลม เหล็กแดงร้อน ทิ่มแทงเข้าที่ร่าง อย่างไร้ปาณี เอาเป็นว่า ขุมมหานรกอเวจีนี้ เหล่าสัตว์นรกที่อุบัติในขุมนี้ จะมีความทนทุกข์ทรมาน และ ทนทุกข์ทรมาน กับความโศกเศร้าเสียใจ กับกรรมชั่วที่ตัวเองได้ก่อ เพราะว่าเป็นกรรมชั่วหนัก นายนิรบาลทั้งหลาย หน้ากาเกลี้ยวกาดถมึนทึน และไร้ความปาณีในการลงทัณฑ์ โดยนายนิรบาล จะ ไล่ ลงทัณฑ์ เหล่าสัตว์นรก ที่วิ่งหนีเป็นบางกลุ่ม ไปถึงภูเขาไฟ ภูเขาไฟ ร้อนเปลวไฟแผดเผา ด้วยความร้อน ของเปลวไฟจากภูเขา สัตว์นรก ตะเกียกตะกายหนี แต่เจอเปลวไฟร้อน กับทนทุกข์ทรมานอย่างมาก เหล่านายนิรบาล จะลากสัตว์นรกเหล่านั้น เพื่อเข้าไป ในห้องหกเหลี่ยม เพื่อลงทัณฑ์อีกนั่นเอง นรกขุมนี้ ถือได้ว่า เป็นนรกขุมที่ ทนทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก เพราะว่า นรกขุมนี้ จะให้ตายก็ไม่ตาย จะให้เป็นก็ไม่เป็น ทนทุกข์ทรมาน ด้วยความร้อน ของ หอก แหลมยังมีบันทึก ในตำรามหายานของวิธิเบศไว้ว่า สัตว์นรก ที่อยู่ในขุมนรก มหาอเวจีนี้ ก่อนจะมาอุบัติเป็นสัตว์นรกในขุมนี้ ตอนเป็นมนุษย์นั้น ได้ ทำร้ายบุปการี ครูบาอาจารย์ทำร้ายพระพุทธศาสนา พร้อมนักบวชในศาสนาพุทธ ไม่เลื่อมใสในศาสนา จ้องแต่จะทำลายศาสนาให้สิ้นลง และอีกในหนึ่ง เหล่าสัตว์นรกเหล่านี้ ตอนเป็นมนุษย์ ได้ทำให้พ่อแม่เสียชีวิต ด้วยความตั้งใจ ทำให้ พระ ในพระพุทธศาสนาเสียชีวิต ทำให้ครูบาอาจารย์ที่ตนเล่าเรียนศึกษาเสียชีวิต โดยไม่สนใจสิ่งใด เป็นคนโมโหเกลี้ยกล่อม เกี่ยวกับเรื่องบุพการี ครูบาอาจารย์ พระสงฆ์องค์เจ้า หรือในตัวศาสนานั่นเอง เหล่ามนุษย์เหล่านี้ เมื่อตายไปก็จะมาเป็นอุบัติ ในนรกขุม ที่ 8 อเวจีมหานรกนี้ และได้รับการลงทัณฑ์จากนายนิรบาลทั้งหลาย อย่างทุกข์ทรมาน ด้วยกรรมที่ตัวเองได้ก่อนั้นเป็นกรรมหนัก กรรมที่ ขุมนรกแต่ละขุม ยังไม่อาจเท่ากับกรรมนี้ ตอนเป็นมนุษย์นั้น เหล่าสัตว์นรก ที่อุบัติใน นรกอเวจีมหาขุมนรกนี้ ตอนเป็นมนุษย์ก็ จะไม่ค่อยคิดอะไรมากมาย ไม่ค่อยคำนึงถึงบาปบุญคุณโทษ ที่ได้ทำกับบิดามารดาของตน ครูบาอาจารย์ พระพุทธศาสนา และนักบวชในศาสนา เอาเป็นว่า เมื่อทำข้อกรรม หรือทำร้ายต่อบุพการี ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และก็พระนั้นแล้ว มันเป็นบาปกรรมเคราะห์หนัก เหล่าสัตว์นรกที่ตก นรกอเวจีมหานรกนี้ จะทนทุกข์ทรมาน และ รู้สึก ถึงความทรมานเป็นอย่างมาก ที่จะต้อง โศกเศร้า และนึกถึงเรื่องราวที่ตัวเองได้ก่อไว้ นั่นเอง แต่มนุษย์ทั้งหลาย ต้องพึงสังวรไว้ว่าการกระทำใดๆการก่อบ่วงเวรกรรมชั่วใดๆที่อยู่บนโลกใบนี้ ทุกคนจะต้องได้รับการชดใช้กรรม ไม่ว่าจะชดใช้กรรมในปัจจุบัน นั่น และไม่ว่าจะชดใช้กรรม ที่ลงไป เป็นสัตว์นรกในขุมนรก นั่นเอง แต่ละบทบาทกรรมนั้นจะไม่เหมือนกัน แต่ละบท ของเวรกรรมนั้น จะเกิดขึ้น ด้วยกรรม ที่ เหล่ามนุษย์ได้ก่อไว้บนโลกปัจจุบัน ตอนยังไม่เสียชีวิต การที่คนเรานับถือพระพุทธศาสนา หรือศาสนาใดๆบนโลกใบนี้ ก็ล้วนแล้วแต่ทำไปเพื่อขัดเกลาจิตใจ ให้จิตใจเกิดความสงบ และ สำนึกในสิ่งดีงาม อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข และ ทำบุญทำทานช่วยเหลือผู้อื่น แต่ผู้ใด บางคน ไม่ได้นึกถึงความเป็นจริงที่เกิดขึ้น มัวแต่อยู่กับ การ ที่หลอกตัวเอง หลอกว่าตัวเอง ดีอย่างนั้นอย่างนี้ ร่ำรวยอย่างนั้นอย่างนี้ สวยหล่ออย่างนั้นอย่างนี้ และไม่ได้คำนึงถึงเรื่องถูกผิด หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ล้วนแล้วแต่ มาจาก เหล่ากิเลสตัณหาที่เกิดขึ้น กิเลสตัณหาที่เกิดขึ้นมากมายกับมนุษย์ ล้วนแล้วแต่บวกไปกับความโลภ ความต้องการอยากได้อยากมี ความอยากดีอยากเด่น ความอยากอวดร่ำอวดรวย ความอยากได้มา ซึ่งไม่ใช่ของของตน เยอะแยะมากมายเหล่านี้ จึงมีเรื่องราวของนรกสวรรค์เกิดขึ้น ในบันทึกเรื่องราวต่างๆในตำราโบราณ ก็ว่าไว้เช่นนั้นว่า มนุษย์ไม่แต่จะในสมัยไหนยุคไหน ก็คือมนุษย์ ผู้ที่เต็มไปด้วยความลุ่มหลงในกิเลส ความต้องการ ที่ยากเกินจะมีขีดจำกัด และหลายอย่างที่เกิดขึ้น พอมีความต้องการหรือความโลภ ก็จะให้กระทำความผิดหรือกระทำกรรมชั่วนั้น ก่อให้เกิดผลกรรมติดตามตัวไป ดังนั้นตอนเสียชีวิต เป็นเรื่อง ที่ มนุษย์จึงควรสังวรไว้ว่าการไปอุบัติเป็นสัตว์นรกนั้น ย่อมชดใช้กรรมในขุมนรกที่ตัวเองได้กระทำไว้ตอนเรามีชีวิตอยู่ และยังได้เป็นมนุษย์อยู่บนโลกใบนี้ ก็ให้ทุกท่าน ท่านทั้งหลาย หมั่นทำความดีสั่งสมบุญ ช่วยเหลือผู้อื่นทำบุญทำทาน เข้าวัดฟังธรรม ดูแลพระพุทธศาสนา ดำรงไว้ซึ่งความดีให้มากกว่า ความไม่ดีทั้งหลาย มนุษย์ หากมีความดีมากมายและรู้จักทำดีมีจิตใจที่ดีงาม โลกมนุษย์นี้ก็จะมีแต่ความสุขสงบ แต่หากมนุษย์ทั้งหลาย ก่อกรรมทำชั่วก่อกรรมทำเข็น โดยที่ไม่นึกถึงสิ่งอื่นใด สนองความต้องการของตัวเอง โลกใบนี้ก็จะมีแต่ความวุ่นวายและแก้การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน มนุษย์ทั้งหลาย หากได้ทำคุณงามความดี หากได้ถือศีล สมาธิ สติ ทุกคนก็จะมีจิตใจที่ดีงาม ทุกคนก็จะรู้สึกมีความสุข และอยู่ กับครอบครัวอย่างมีความสุข เงินทองมากมายเพียงใด ความ โลภที่เข้ามาครอบงำจิตใจ หากร่ำรวยมากเพียงใด มีบริวารมากเพียงใดมีทรัพย์สมบัติมากมาย แต่ล้วนแล้วแต่เอาไปด้วยไม่ได้ แต่ส่วนการทำบุญทำทานรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่นรู้จักทำให้ผู้อื่นมีความสุข จิตใจที่ดีงาม ย่อมอยู่ได้และมีความสุขมากกว่า จึงต้องบอกกับท่านทั้งหลายว่าการทำความดีนั้น ไม่ต้องมองถึงสิ่งใดมาก เรามีกำลังพอที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้เราก็ทำ หากเราไม่มีกำลัง ก็ดำรงชีวิตในสังคมและเป็นคนดีแค่นั้นเอง คิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลทุกคนเกิดมาล้วนแล้วแต่ มีความต้องการ ล้วนแล้วแต่ต้องการดำรงชีวิตเพื่อคงอยู่ แต่หากอยู่ในทางสายกลางแล้วชีวิตก็จะมั่นคงและเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น หากชอบคลิปก็ ขอคนละ1 Subscribe คนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ YouTube ช่องนักบุญเล่าตำนาน เอาเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ ขอให้พระสยามเทวาธิราช ขอให้พระศรีรัตนตรัย จงช่วยปกปักรักษาทุกท่าน ให้รอดพ้นจากภยันอันตรายต่างๆและให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นด้วย เทอญสาธุสาธุ สาธุนะโมพุทธายะสะสุมังขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดีจงทำดี จงทำดี